ครัวไทยในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ คลิปนี้หวานจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศในการทำงานของเราในทุกวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็บรรยากาศท้ายคลิปหวานจะพาเพื่อนๆทำปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะ พร้อมทั้งเราไลฟ์ TikTok กันเต้นกันสนุกสนานมากเลยค่ะ อันนี้อยู่ท้ายคลิปนะคะ แต่ก่อนที่จะเปิดบุฟเฟ่ต์เราก็จะให้ลูกค้านะคะ มาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่บุฟเฟ่ต์ของเราจะโดนรุมนะคะ เช้ามาเราก็ช่วยกันเตรียมของอย่างเช่นเคยค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ แดดอ่อนๆนะคะ วันนี้สองหนุ่มของแม่เพื่อนมารับไปเที่ยวงานวันเกิดอีกแล้วค่ะ สองหนุ่มก็เลยไม่ได้อยู่ช่วยงานนะคะ หลังจากที่ส่งรถลูกขึ้นรถเสร็จหวานก็ต้องรีบวิ่งเข้าครัวค่ะ ไปเตรียมของให้ทันเที่ยงนะคะ วันนี้เรารับลูกค้าน้อยกว่าอาทิตย์ที่แล้วค่ะ ลูกค้าเราวันนี้ก็อยู่ที่แค่ 70 เองค่ะ ถ้าลูกค้าน้อยเราก็จะทำอาหารน้อยนะคะ แต่ทำยังไงก็เหลือเยอะบานเบอะเหมือนเดิมค่ะ อันนี้หวานกำลังเตรียมของนึ่งนะคะ เป็นฮะเก๋ากับซิ่วไหมที่หวานซื้อสำเร็จเป็นช่องแข็งมาแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปใส่กล่องเล็กๆนึ่งให้ลูกค้านะคะ ส่วนสาวเอมิลี่วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายในการฝึกงานของนางแล้วค่ะ เมื่อเช้านางทำคุกกี้มาให้เรากินเป็นอาหารเช้านะคะ เป็นการขอบคุณค่ะ เราแย่งกันกินนะคะ คุกกี้ทั้งอร่อยทั้งสวยก็เลยลืมถ่ายรูปให้ดูเลยค่ะ อันนี้เชฟกำลังทำมายองเนสเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ ใส่ไข่ต้มค่ะ เดี๋ยวเราจะบี้ไข่เหลืองๆมาโรยหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ เช้ามาเชฟเขาก็เตรียมคานาเป้ไว้ให้ลูกค้าตามจำนวนที่ลูกค้าจองไว้แล้วค่ะ เราก็จัดโต๊ะกันนะคะ ส่วนเด็กเสิร์ฟคนที่ไม่เห็นแล้วในคลิปนี้ก็คือคนนั้นแหละค่ะ ที่เรามีเรื่องกัน แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรมากมายหรอกค่ะ แค่เขาร้อนตัวไปเอง แล้วก็ตอนนี้เขาเซ็นลาออกให้เราแล้วนะคะ หวานเหลือแค่ว่าให้เขามาเซ็นรับเงินรับเอกสารให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวหวานจะลงคลิปเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ ตอนนี้หวานก็ได้สาวแองเจล่าค่ะ กลับมาทำงาน นางเคยมาทำงานให้เรา 6 เดือน แต่นางอยู่ไม่ได้เพราะว่าคนก่อนนะคะ จู้จี้จุกจิกกับนาง แล้วตอนนี้พอรู้ว่าคนนั้นไม่อยู่แล้วนางก็เลยขอกลับมาทำงานให้เราใหม่ค่ะ ก็ดีไปค่ะ ส่วนลูกค้าดีใจก็มากค่ะ ส่วนแฟนหวานนางก็กำลังจัดเตรียมค็อกเทลนะคะ อันนี้เป็นซังเรีย เป็นค็อกเทลของสเปนค่ะ ที่ทำจากไวน์แดง ส่วนน้องอายวันนี้นางทำซูชิคนเดียวนะคะ นางก็เอาตัวรอดค่ะ เพราะว่าหนุ่มแมทธิวนางไปทำอย่างอื่นนะคะกำลังแกะหอยนางรมอยู่ค่ะกำลังจะจัดเตรียมใส่ถาดให้ลูกค้า เช้ามาเราก็ช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างนี้แหละค่ะ แต่ก็ต้องช่วยกันเร่งมือนะคะ เพราะว่าเที่ยงครึ่งก็จะต้องให้เสร็จทุกอย่างค่ะ เราทำ40-50 อย่างค่ะ ส่วนหนุ่มออกซังนะคะ เดือนนี้นางจะไม่มาทั้งเดือนค่ะ เพราะว่านางเตรียมสอบนะคะ แล้วเดี๋ยวนางก็จะปิดเทอม 3 เดือนแล้วค่ะ ส่วน 3 เดือนที่ปิดเทอมนางก็จะมาทำงานที่เราตลอดค่ะ ถาดอาหารทะเลของหนุ่มแมทธิวก็เสร็จแล้ว สาวเอมิลี่ก็กำลังเตรียมพิซซ่านะคะ พิซซ่าอันนี้อบร้อนๆออกจากเตาเลยค่ะ แล้วก็หั่นชิ้นเล็กชิ้นน้อยใส่ถาด ส่วนคุณย่าหวานก็เรียกมาใช้งานนะคะ หลังจากที่ตอนเช้าคุณย่าเป็นคนทำความสะอาดร้านนะคะ ช่วยลูกชายทำความสะอาดร้าน คุณย่ามาช่วยงานในร้านของเราก็มีเงินเดือนเหมือนพนักงานทุกคนนะคะ เพราะว่าที่นี่เราไม่มีสิทธิ์ ใช้คนงานโดยไม่แจ้งเอกสารนะคะ ถึงจะเป็นคนในครอบครัวก็ตามเถอะค่ะ ก็ได้เวลาที่เราจะเริ่มทยอยเอาอาหารออกแล้วนะคะ หวานจะทำเอาออกนาทีสุดท้ายค่ะ อาหารมันก็จะได้ร้อนเลยตลอดค่ะ อาหารเย็นก็จะได้เย็น ก็จะได้ไม่จืดชืด ส่วนอาหารร้อนก็จะได้ร้อนคงที่ค่ะ แต่เราก็จะช่วยเร่งมือกันนะคะ วันนี้เราก็ทำอาหารเยอะมากเช่นเคยค่ะ สุดท้ายก็เหลือบานเบอะเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะก็จะมีอาหารทะเลนะคะ อย่างที่บอกว่าบ้านเราอยู่ใกล้ทะเล ซูชิฝีมือน้องอายนะคะ เราทำหลายอย่างกันมากเลยค่ะ ทั้งไทยทั้งฝรั่งนะคะ พอจัดเตรียมของเย็นเสร็จนะคะ เป็นอันเทหรือว่าเป็นออเดิร์ฟนะคะ หวานก็จะรีบวิ่งเข้าครัวไปจัดเตรียมอาหารร้อนเหมือนทุกครั้งเลยค่ะ ส่วนอาหารร้อนนะคะ เราก็จะใส่เครื่องอุ่นค่ะ ให้มันร้อนตลอด เราแกงเสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องอุ่นอย่างนี้เลยค่ะ เป็นเสียบไฟนะคะ เอาน้ำใส่ข้างล่างแล้วก็เสียบไฟแล้วก็จะมีไอน้ำขึ้นมาทำให้กับข้าวเราร้อนตลอดนะคะ ก็จะมีปลาย่างกุ้งย่างเป็ดย่างแกงปลาหมึกยัดไส้นะคะ วันนี้หวานแกงพะแนงปลาแกงมัสมั่นเนื้อวัวด้วยนะคะ ที่เป็นอาหารไทยเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วลูกค้าถามหา มีปลาหมึกผัดพริกเผาด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอาหารไทยมีไก่อบตะไคร้นะคะ เหมือนบ้านเราเลยค่ะ หวานหมักเหมือนไก่ย่างตะไคร้บ้านเราเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าทานออเดิร์ฟเสร็จก็จะมาทานอาหารร้อนกันนะคะ ที่พูดมานี่ยังไล่ให้ฟังไม่หมดนะคะ เพราะว่าจำได้ไม่หมดค่ะ เยอะจริงๆค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
ไหนดูซิอร่อยไหม
เผ็ดมาก
เผ็ดมากอร่อย อร่อยไหม
อร่อยไหม ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ด
ลูกค้าประจำค่ะเขาชอบไปเที่ยวเมืองไทยเขาเลยพูดไทยกันได้ อันนี้วันอาหารเหลือนะคะ หวานกำลังตักแบ่งพนักงานแล้วก็ตักไปให้หนุ่มแมทธิวไปแจกคนไร้บ้านค่ะ หวานจะไม่เก็บไว้ค่ะ ตอนนี้ลูกค้ากำลังทานชีสกับขนมหวานกันอยู่นะคะ ส่วนหวานแล้วก็มาเก็บในครัวกันค่ะ เพราะว่าเราจะเตรียมทำปอเปี๊ยะกันนะคะนี่ปอเปี๊ยะเวียดนามค่ะ หวานจะใช้แผ่นแห้งทำนะคะ เราจะทำอาทิตย์ละครั้งนะคะ เก็บไว้ได้ขายทั้งอาทิตย์เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะ ท้ายคลิปทำไปแล้วก็ไลฟ์ TikTok ไปเต้นกันสนุกสนานกันมากเลยค่ะ ลูกค้าก็มาร่วมแจมด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูสูตรปอเปี๊ยะกันค่ะ หวานเคยลงไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ หวานก็จะเตรียมผักนะคะ ข้างในก็จะมีวุ้นเส้นวุ้นเส้นหวานจะไม่แช่น้ำนะคะ วุ้นเส้นเห็ดหูหนูเป็นทุกอย่างหั่นเล็กๆหมดเลยค่ะ อันนี้หวานซื้อแบบที่เขาบดมาแล้วนะคะ หวานก็จะมาปรุงเครื่องค่ะ มีแครอทหั่นฝอย มีหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ต้นพัวโอค่ะ หรือว่าต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ ต้นใหญ่ ๆ ที่นี่ค่ะ ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ หวานก็จะมาปรุงเครื่องค่ะ ก็จะใส่หมูบดลงไป 6 กิโลทำทีจะได้ประมาณ 700-800 ชิ้นนะคะ ก็จะใส่ไข่ใส่แป้งมันนะคะ แป้งมันหรือว่าแป้งสาลีก็ได้ใส่เกลือใส่พริกไทย ใส่ชูรสใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำมันหอย กระเทียมเจียว น้ำมันงานะคะ ใส่ลงไปในนั้นค่ะ หวานจะไม่มีสูตรตายตัวเพราะว่าหวานทำทีเยอะๆนะคะทำที 700-800 ชิ้น หวานไม่ได้ทำทีแบบกิโล2กิโลค่ะ ในถังนี้เป็นประมาณ 10 กว่ากิโลค่ะ แค่เนื้อก็ 6 กิโลแล้วค่ะ เป็นเนื้อบดหวานใช้หมูบดนะคะ เนื้อหมูบดค่ะ นี่ค่ะเราก็จะปรุงเครื่องแล้วก็จะมาคนกันนะคะ นี่ค่ะหนุ่มแมทธิวก็รับหน้าที่คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็บี้เนื้อให้มันเข้ากับผักค่ะพยายามไม่ให้มันมีน้ำนะคะ
Génial. Venez manger, c'est super bon. C'est les traiteurs de mon mariage.
นางฝากบอกว่าให้มาทานข้าวที่ร้านนี้นะคะนางบอกอร่อยมากเลยเราจะเป็นคนจัดงานแต่งให้นางวันที่22ที่จะถึงนี้ค่ะสำหรับลูกค้า60คนค่ะนางบอก หนุ่มแมทธิวคนเสร็จเขาบอกฝากหัวใจให้สาวไทยด้วยนะคะนางบอกนี่นางเขินคนเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการห่อกันนะคะเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแล้วค่ะอันนี้ลูกค้ามายืนเข้าแถวรอจ่ายตังค์นะคะเขาจะกลับกันแล้วค่ะแล้วเขาก็ยืนทักทายเราหน้าครัวนะคะพูดคุยสนุกสนานกันค่ะเราจะเป็นกันเองกับลูกค้ามากเลยค่ะเดี๋ยวมาดูเราห่อปอเปี๊ยะกันค่ะนี่ค่ะหวานล้างมือแล้วนะคะไม่ต้องมาดราม่านะคะแผ่นมันเหนียวค่ะเราใส่ถุงมือไม่ได้แต่คนที่จับไส้เราก็จะใส่ถุงมือนะคะนี่ค่ะเราก็จะใช้แผ่นนะคะจุ่มน้ำร้อนเลยค่ะเราใช้หม้อต้มน้ำร้อนเลยค่ะเพราะว่าแผ่นมันก็จะได้อ่อนตัวเร็วนะคะนี่น้องอายเป็นคนใส่ไส้นะคะก็จะใส่ถุงมือนะคะส่วนหวานก็จะเป็นคนพันค่ะ เวลาเราทำไส้เราพยายามไม่ให้มันมีน้ำผักออกมานะคะก็ถ้ามีหอมหรือมีอะไรเราก็จะบีบน้ำมันออกเยอะๆค่ะไส้เราก็จะได้ไม่แตกนะคะที่หวานใส่แป้งด้วยค่ะนี่ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้หนุ่มแมทธิวก็จะรับหน้าที่ทอดก่อนครั้งหนึ่งนะคะเราก็จะทอดแค่ไส้มันสุกค่ะขั้นตอนนี้เราจะทอดแค่ไส้มันสุกเราจะไม่ให้มันเหลืองนะคะเวลาเราจะใช้เราถึงจะออกมาทอดทีให้มันกรอบค่ะทำทีเราก็เก็บใส่ตู้เย็นใช้ได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ นี่เรากำลังจะไลฟ์ TikTok กันนะคะ
ย้ายไปบ้านใหม่เดี๋ยว ตามไปให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะบ้านใหม่ชื่อครัวไทยในฝรั่งเศสเหมือนกันนี่แหละ แต่โปรไฟล์เป็นรูปถือกุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ บ้านนี้เราจะไม่มาแล้วนะเราจะไปบ้านใหม่กันนะไม่งั้นก็บ้านฟ้านะคะ
งานนี้เอวลั่นปัดก็มานะคะ <laughs> รถขายแกงก็มาหวานก็จะสนุกสนานเฮฮากับทุกคนอย่างนี้แหละค่ะ ถ้าใครได้ดูเราไลฟ์ TikTok เมื่อวานนี้ก็จะได้สนุกสนานกับเราค่ะเมื่อวาน <laughs> ลูกค้าผ่านไปผ่านมาหน้าครัวก็มาแวะแจมกับเราค่ะเมื่อวาน ฝากบรรยากาศน่ารักน่ารักของเราไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้านะคะหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปของเรานะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ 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 สามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยเซฟเขาให้แอลเฮ็ดเขาไม่เป็นเอามือเฮ็ดอีพอลูก มาดูไปสิ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ